วันนี้นะคะ เพนจะพาทุกคนมาชมวิธีการเลี้ยงเจ้าซิงโกเนียมนะคะ ว่าทำยังไงให้ดอกออกแบบนี้กันค่ะ ไปชมเคล็ดไม่ลับกันเลยจ้า
Rookie P How to
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะเพนก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการเลี้ยงยังไงนะคะ ให้ออกดอก ให้ต้นแข็งแรงออกยอดใหม่กันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เพนเคยทำวิธีการเลี้ยงดูเบื้องต้นไปแล้ว การดูแลหรือว่าการที่แบบเอ้ยจากเน่าทำให้มาดีขึ้นได้อะไรยังไง เราเคยทำคลิปไปแล้วนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเพนจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้ description ใต้คลิปนะคะ เผื่อจะได้ไปย้อนดูกันเนาะ แต่วันนี้นะคะหลังจากที่เพนได้เลี้ยงดู แล้วน้องเจริญเติบโตมาอย่างว้าว Amazing เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญดอกออกด้วยนะคะ เพนก็เลยจะเอามาแชร์เทคนิคและวิธีการที่เพนเลี้ยงดูยังไงนะคะ เผื่อจะให้ทุกคนน่ะได้เอาไปปรับใช้กับที่บ้านของตัวเอง แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นพาไปชมน้องๆก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เจ้าต้นนี้นะคะ แบบตอนที่ได้มาก็คือได้มาเล็กแบบได้มาแต่หัว แล้วก็มียอดออกมานิดหน่อย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนที่ลงปลูกใหม่ๆอ่ะ เพนลงปลูกอีกกระถางหนึ่งไม่ใช่ในกระถางนี้นะคะ เพนรู้มาว่าเขาว่าชอบน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพนก็เลยผสมวัสดุปลูกที่แบบใส่ส่วนผสมของพีทมอสให้มากขึ้นนะคะ เพื่อจะให้เก็บความชื้นได้นานขึ้น แต่กลายเป็นว่าเพนปลูกปลูกในแบบนั้นไปในกระถางเดิมกับวัสดุปลูกแบบนั้นนะเนาะ คือเบสอะเพนใช้วัสดุปลูกสูตร Rookie P นะคะ แล้วก็ผสมกับพีทมอสเพิ่มอัตราแบบหนึ่งต่อหนึ่ง คราวนี้เพนรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโต บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันไม่ค่อยโตนะคะ วิธีการรดน้ำเพนก็รดประมาณแบบอาทิตย์ละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูแบบไม่ค่อยเจริญเติบโต คราวนี้พอเริ่มเข้าแบบสักประมาณปลายพฤศจิกา เพนก็เริ่มรู้เรารู้อยู่แล้วว่ากำลังเข้าหน้าหนาวจะเป็นช่วงที่แบบพวกไม้อวบน้ำเขาจะเจริญเติบโตได้ดี ควรใส่ปุ๋ย ควรเปลี่ยนกระถางอะไรอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนกระถางเป็นวัสดุปลูกให้เขา ซึ่งนะคะ ก็ได้ผลออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ออกมาหนึ่งคือใบงอกงามแข็งแรงดีนะคะ มีดอกออกด้วย อันนี้เริ่มโรยราไปบ้างแล้วเนาะ เพราะว่าจริงๆเจอประมาณอาทิตย์นึงแล้ว แต่ว่าเออยังไม่ได้ว่างอัดคลิปนะคะ แล้วให้ดูว่านี่มันออกยอดแบบหลายยอดมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงตรงนี้ด้วยทุกคน ทุกคนดู ถ้าทุกคนจะเห็นไอ้ตรงที่แบบตรงหัวเขาตรงนี้นะ ทุกคนดูโคนเขา เห็นไหมคะ เตรียมที่จะออกยอดอีกหลายอันเลยนะทุกคน เหมือนกล้องไม่โฟกัส เตรียมที่จะออกยอดอีกหลายยอดเลยนะทุกคน มาค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันแล้วว่าน้องเขามีพัฒนาการที่แบบเปลี่ยนไปยังไง พอดีเพนหาพยายามหารูปเก่าๆเพนหาไม่เจอเนาะ แต่เอาเป็นว่าน้องไม่อู้ฟู่ขนาดเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราอ่ะมาพูดอันดับแรกเลยก็คือ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากการเลี้ยงดูเดิมในกระถางเดิมนะ หนึ่ง เพนเปลี่ยนวัสดุปลูกค่ะ พอเพนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยเจริญเติบโต หนึ่งละ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร คราวเนี้ยพอมันเข้าแบบปลายปีปุ๊บ เพนไล่เปลี่ยนวัสดุปลูกให้ให้น้องๆทุกคนเลยนะคะ ซึ่งเพนก็เปลี่ยนกลับมาใช้วัสดุปลูกสูตร Rookie P เนี่ยแหละ สูตรเดิมที่แบบมีความโปร่ง มีความ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ โปร่งตามที่ไม้อวบน้ำควรจะเป็นเนาะ เสร็จปุ๊บ ถ้าทุกคนจะดูวัสดุปลูก จะดูว่าโปร่งมากนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอเราเปลี่ยนวัสดุปลูกเนี่ย ซึ่งในวัสดุปลูกของเราสูตร Rookie P เนี่ย มันก็จะมีส่วนผสมของ เอ่อ ปุ๋ยอินทรีย์อะไรอยู่บ้างแล้วนะคะ สิ่งที่เพ้นแบบใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็คือ เอ่อ มูลไส้เดือนสูตรพิเศษของเพจ Rookie P เหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ยังไม่ได้มีวางขายนะ แล้วก็ พอใส่บำรุงเข้าไปนะคะ ใช้เวลาประมาณสักสองสัปดาห์ เขาเริ่มแตกยอดใหม่ทุกคน เริ่มแตกยอดใหม่ออกมานะคะ คราวนี้พอเราเริ่มเห็นแตกยอดเพิ่มเราก็แบบเฮ้ยโอเคละอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบปล่อยทิ้งไว้ยาวๆ แล้วเราอ่ะก็มาสังเกต เอ่อ การจัดวางแสงแดดนะคะ ตอนแรกอ่ะเพ้นวางไว้แบบไม่ค่อยโดนแสงเลย เพราะว่าเคยซื้อมาแบบล็อตแรกแล้วก็คือเอาไว้ที่แบบแดดเยอะหน่อยอ่ะ แบบโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าสักประมาณ สองสาม ชั่วโมง รู้สึกว่าใบเขาจะไหม้ คราวนี้เพนก็เลยเปลี่ยนมาไว้ที่ร่ม เอ่อ ใต้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่แบบ เอ่อ ชั้นวางต้นไม้เพนมันจะเป็นชั้นแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชั้นอย่างเงี้ย แต่เพนวางไว้ชั้นล่างๆ เพราะฉะนั้นเขาจะได้รับแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริง แต่จะได้ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง ไม่เกิน ไม่เกิน สี่ห้า ชั่วโมงอะค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์มันขึ้นฝั่งนี้ มันก็จะมาฝั่งเนี้ย ของเพนก็คือเนี่ยแหละสรุปได้แบบประมาณไม่เกินครึ่งวันละกันนะคะ ในสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ไม่โดนแดดโดยตรงเลยนะคะ ก็พบว่า หนึ่ง ใบไม่มีความไหม้แล้วนะคะ สอง เอ่อ เจริญเติบโตดีนะคะ เนี่ยออกมาแบบดีเลยนะคะ แล้วก็ สาม สิ่งที่เพนสังเกตก็คือใบไหม้เนี่ยจะมีสองกรณีนะคะ ใบไหม้มันจะมีสองกรณีคือ หนึ่ง เราโดนแดดร้อนเกินไป แดดจัดเกินไป หรือแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ หรือว่าแดดยาวนานเกินไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ สอง คือ เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนให้น้ำไม่ถึงอ่ะ เหมือนถ้าเขาขาดน้ำอะค่ะ ใบเขาจะไหม้แบบนี้ อันนี้มีตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ ที่ใบเขาไหม้แบบนี้ เพราะว่าเพนน่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพนไม่อยู่บ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์ เอ้ย สองอาทิตย์ คือหนึ่งอาทิตย์ที่ไม่อยู่บ้าน และอีกหนึ่งอาทิตย์ที่ไปแล้วกลับดึกไปแล้วกลับดึก แล้วไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้ ก็จะกลายเป็นสองอาทิตย์ที่เขาไม่ได้น้ำเลยนะคะ นี่นะ มันก็จะมีอาการใบไหม้แบบนี้นะคะ ก็ ก็จะเป็นสามอย่างแล้วเนาะ เปลี่ยนวัสดุปลูก แล้วก็ใส่ เอ่อ ปุ๋ย เอ่อ ของสูตร Rookie P แล้วก็มีการแสงปรับแสงนะคะ แล้วส่วนเรื่องน้ำเนี่ย นอกจากช่วงที่เพนไม่อยู่ แล้วใบไหม้เนี่ยนะ เพนก็ให้น้ำอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ ก็เหมือนประมาณแบบ เขาเรียกอะไรแบบ สองสามวันครั้ง สองสามวันครั้งอะไรอย่างเงี้ย เพนก็ลดโดยที่ลดจนชุ่มเลยนะคะ ลดจนชุ่มเลย เพราะว่าวัสดุปลูกเราค่อนข้างโปร่งเนาะ เพราะฉะนั้นน้องเขาจะชอบน้ำมากกว่า เอ่อ วัสดุปลูก เอ้ย น้องเขาจะชอบน้ำมากกว่าไม้อวบน้ำสายพันธุ์อื่นๆ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยลดให้แบบชุ่มๆเลยนะคะ นี่เนาะ ก็น่าจะเป็น สี่เทคนิคที่เพนใช้อยู่แล้วได้รับการเปลี่ยนแปลงที่แบบดีมาก ว้าวมาก Amazing มาก วันนี้ก็เลยอยากเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆอีกทีนึง ตัวดอกเนี่ยทุกคน อันนี้มันก็จะมีความเหี่ยว เดี๋ยวเพนเด็ดให้ดู ถ้าเป็นสีเข้มๆนี่คือมันเหี่ยวไปแล้วนะ เออ แต่ตัวอื่นก็ยังดีอยู่นะคะ มีแบบปลายเริ่มเหี่ยวเดี๋ยวมันก็คงไล่เข้าไป เนี่ยโอเคเลยทุกคน อันนี้ปลูกหัวเบี้ยวด้วย วางหัวไว้เบี้ยวนะ แต่มันเบี้ยวแล้วเพนก็ปล่อยนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องแข็งแรงมากนะคะ ยังไงทุกคนก็ใครถ้ายอดไม่แตกเพิ่ม ดอกไม่ออก ลองไปปรับวิธีกันนะคะ สี่วิธีที่เพนแบบใช้เลี้ยงนะคะ ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วเผื่อจะแบบทำให้ของต้นไม้ของทุกคนน่ะ เออ ดอกออกแล้วก็แบบเหมือนให้ผลลัพธ์ที่แบบดีขึ้นงอกงามขึ้นแบบนี้นะ นี่ออกมาประมาณหนึ่ง สอง สาม ห้ายอดเลยนะที่ขึ้นมาแล้ว นี่ยังไม่รวมที่แบบอีเล็กอีน้อยที่กำลังขึ้นมาตรงนี้อีกนะ ทุกคนดูดิ เนี่ยยอดยอดขาวๆอะ ปุยๆ แล้วน้องคนนี้เขาค่อนข้างน่ารักเนาะ เพราะว่าเขาจะมีขนบางๆที่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะทุกคน เห็นไหมขนจะน่ารักสวยเลยนะ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงถ้าใครมีวิธีหรือเทคนิคอื่นนะคะ ที่เลี้ยงน้องแล้วยอดออกเยอะ ดอกออกอย่างสวยงามแบบนี้ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ มาแชร์วิธีการอื่นๆเพิ่มเติมให้เอ่อเพื่อนๆทุกคนได้รู้ เพราะว่าบางคนก็จะมาคอมเมนต์ถามใต้คลิปใช่ไหมคะ หรือว่า มาคอมเมนต์อ่านเขาก็จะมาอ่านคอมเมนต์กัน ก็จะได้อ่านของเพื่อนๆคนอื่นด้วยว่าเอ้ยที่บ้านเลี้ยงแบบนี้นะ ที่บ้านเลี้ยงแดดแบบนี้เลี้ยงน้ำแบบนี้ ใช้อะไรลดเสริมใช้ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย ก็มาแชร์เทคนิคกันนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปเพนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้เพนด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P ห้าหก และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ เออ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม